X-Team Entertainment Learning และบ้านคนตัวเบา ร่วมกับผลิตภัณฑ์โลแลนด์
ความจริงอยู่ตรงหน้า แค่หลับตาก็เห็นชัด ความคิดที่ฟุ้งจัด ก็สว่างกระจ่างใจ ความสุขที่ไขว่คว้าใช้ปัญญาชี้ทางไป เข้าใจความจริงได้ เบาสบายไม่หนักเลย คนเข้าใจความจริง ชีวิตเป็นสิ่งเบาสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนตัวเบาครับ เรายังอยู่กับเรื่องราวของซีรีส์ตายก่อนตาย การออกแบบความตายด้วยตัวทุกท่านเองครับ รายการคนตัวเบามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกัน ซีรีส์นี้จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริงเรื่องความตายกันอย่างลึกซึ้งขึ้นครับ จากสัปดาห์ก่อนเราได้รู้แล้วว่าความตายเป็นเรื่องที่เราควรจะหันมาพูดกัน อย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจ และมนุษย์เราทั้งหลายเนี่ยก็มักจะประมาทกับความตาย และในสภาพความตายนั้น คุณหมอซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทอย่างมาก ก็มาแบ่งปันมุมมองให้เราได้เรียนรู้กันไปในสัปดาห์ก่อน
ที่มันติดใจมากๆเลยบางทีก็คือเห็นคุณยายคุณตาที่นอนติดเตียงมานานแล้ว ลูกหลานก็รู้สึก suffer หมายถึงว่าบางครั้งก็ค่อนข้างจะทุกข์ทรมานและเริ่มมีปัญหาในการดูแลแล้ว
อืม
แต่ใจของญาติเองอ่ะก็ยังแบบรู้สึกผิดที่จะปล่อย
อืม
คุณตาคุณยายไป บอกหมอว่าก็ไม่อยากให้คุณแม่ตัวเองทรมานนะคะ แต่เขาก็เป็นแม่ของเราอะค่ะหมอ
อืม
ผมอะจำได้เลยเอดส์มาตายเป็นใบไม้ร่วงเลยอะและเอดส์นี่มันดีมากนะเพราะว่าอะไรมันเป็นในคนอายุน้อย
อืม
ก็ตายเร็ว
อืม เห็นกันชัดๆเลย เห็นกันชัดๆเลย
สมัยผมนะที่
ดีใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะดีครับดีไม่ใช่โทษทีคือดีนะเราจะได้เห็นคนไข้ไง
<laughs> อ่า
ว่าเอ๊ะเขาเขาเตรียมไหมเขาเตรียมที่จะตายไหม
เชื่อไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับเวลาผมถามว่ากลัวตายไหมเนี่ย ประสบการณ์ของผมเนี่ยคนส่วนใหญ่ตอบว่าไม่กลัว จริงๆนะครับ คุณลองดูก็ได้ คุณลองไปถามดูแม้แต่บางทีคนถามเรา เราก็บอกว่าไม่กลัวนะครับ เราบอกว่าถึงเวลาตายมันต้องตาย แต่เอาเข้าจริงมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น
สัปดาห์นี้มาเตรียมรับชมกันต่อว่าคุณหมอจะบอกความจริงกับเราในเรื่องราวเวลาที่คนไข้และผู้ที่ดูแลคนไข้อยู่ในสภาวะที่กำลังใกล้จะตายเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับ
คือหมอเนี่ยก็เพิ่งความจริงก็จบการศึกษามานานพอสมควรแล้วเเรื่องความตายเนี่ยหมอ เห็นว่าทุกวันนี้ค่ะการแพทย์มันก้าวหน้าไปเหลือเกิน หมอมีความรู้สึกว่าคนเรามันตายยากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนจริงๆลองคิดดูค่ะเดี๋ยวนี้คนอายุยืนยาวถึง แปดสิบเก้าสิบ ปีเราเห็นตลอดเลยใช่ไหมคะเห็นบ่อยมากเวลาเราเข้าโรงพยาบาลไปที่ห้องฉุกเฉินน่ะมีแต่คนไข้อายุแปดสิบ เจ็ดสิบกว่าทั้งนั้นเลย นั่นเป็นเพราะว่าการแพทย์มันพัฒนาไปจน มันมีวิถีทางรักษาเยอะแยะมากมายที่จะยืดเยื้อชีวิตของคนไข้ไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาหมอดูคนไข้ก็ ที่มันติดใจมากๆเลยบางทีก็คือเห็นคุณยายคุณตาที่นอนติดเตียงมานานแล้วลูกหลานก็รู้สึก suffer หมายถึงว่าบางครั้งก็ค่อนข้างจะทุกข์ทรมานและเริ่มมีปัญหาในการดูแลแล้ว
อืม
แต่ใจของญาติเองอ่ะก็ยังแบบ รู้สึกผิดที่จะปล่อย
อืม
คุณตาคุณยายไป บอกหมอว่าก็ไม่อยากให้คุณแม่ตัวเองทรมานนะคะแต่ เขาก็เป็นแม่ของเราอะค่ะหมอ
อืม
อยากให้ช่วยคุณหมอช่วยถึงที่สุด เป็นต้นซึ่งการช่วยเนี่ยมันก็มีความจริงแล้วเนี่ยคุณหมอช่วยได้หลายอย่างเลยค่ะ เนาะช่วยไม่ว่าจะเป็นยืดเวลาให้คุณตาคุณยายอยู่ได้นานขึ้นแต่มันก็อาจจะแลกกับว่าคุณภาพชีวิตของคุณตาคุณยาย หรือช่วยในเรื่องความสุขสบายแต่ ก็เวลาก็อาจจะสั้นลงแต่ว่าความทุกข์ทรมานของคุณตาคุณยายก็จะน้อยลงมาก
อืม
เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นหมอเลยมีความเห็นว่าเดี๋ยวนี้คนคนเรามันตายยากขึ้นจริงๆยาเคมีบำบัด หมดไปแล้วใช้ไป first line ก็คือแบบการรักษาแบบที่หนึ่งอ่ะแบบที่หนึ่งไม่ได้ผลมาแบบที่สองแบบที่สองไม่ได้ผลแบบที่สามมีเคมีบำบัดแบบที่มัน specific มากเจาะจงมากต่อชิ้นเนื้อในนั้นนั้น
อืมอืม
คุณหมอก็บอกว่าเออยังยังลองนี้ได้นะแต่ความจริงแล้วถ้ามัน fail มันล้มเหลวมาหลายๆการรักษาเนี่ยโอกาสที่จะรักษาจริงๆมันก็ ความจริงมันน้อยมากๆโอกาสที่จะได้ผลดีอ่าบางทีก็ต้องมาคิด เราเป็นญาติผู้ป่วยผู้ป่วยเองหรือว่าพวกตัวพวกเราเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม
บางทีก็ต้องมาคิดว่าความจริงแล้วอะไรเนี่ยมันสำคัญที่สุดของเราในการมีชีวิตอยู่ แค่เวลาหรือเปล่า แค่เราแค่ต้องการเวลาหรือเปล่าแค่อยู่บนโลกนี้โดยที่ไม่สนใจเลยเราอาจจะแค่นอนติดเตียงเป็นผักแต่ว่าเราก็แค่อยากอยู่
อืม
หรือมัน ความสำคัญในการมีชีวิตอยู่คือการที่เราได้อยู่กับลูกกับหลานได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนที่เรารัก หมอว่าอันนี้มันจะเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คิดว่า เราจะ อยู่ไปเพื่ออะไร เป้าประสงค์ของการมีชีวิตอยู่ของเราคืออะไร แล้วก็จะทำให้คิดถึงว่า สมมุติว่าเวลาเราหมดแล้วจริงๆเนี่ย เราอยากจะเพิ่มเวลานั้น ไปเพื่ออะไร ซึ่งจุดเนี้ยถ้าเราคิดได้แล้วเนี่ยว่าความสำคัญของการมีชีวิตอยู่คืออะไร เป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ของเราคืออะไร เราบอกคุณหมอ คุณหมอก็จะสามารถบอก option ทางเลือกการรักษาได้ว่าจะทำยังไงต่อดี ค่ะ
ขอบคุณครับนี่แหละครับคุณหมอณัฐ ณัฐนงเจริญธรรมไหมครับ จากการที่สัมผัสชีวิตกับคนตายทำเจริญนะครับผมผมสวนเป็นเจริญธรรมให้เพราะว่านี่แหละครับคือสิ่งที่ท่านได้จากการทำหน้าที่แพทย์และเห็นการตายและนำมาพัฒนาปัญญาแต่ผมว่าคุณประสิทธิ์น่าจะมี
ทำเจริญค่ะ
คำแนะนำช่วยพวกเราจากคำสอนพระพุทธเจ้าใช้ไม้นี้กับผมก็ได้ครับคุณ
จริงผม
ครับ
นะครับผมใช้
เป็นคู่ๆแล้วกันครับ
จริงๆผมผมอยากอยากจะถามคุณหมอมากกว่าครับคือตัวผมเองเนี่ยอยู่ปลายทาง เนี่ยเราทุกคน ถ้าเราไม่ได้เป็นหมอ อยู่ปลายทาง หมอนี่คืออยู่เกือบสุดท้ายแล้วสุดท้ายจริงๆนี่คือพระ ท้ายกับหมอนี่คือพระผมนี่อาจจะอยู่แค่ต้นทางไม่ไม่อีกทีก็ไปอยู่กับพระเลย แต่ช่วงในขั้นตอนเนี่ยครับคือผมอยากรู้ว่า จากจากประสบการณ์คุณหมอทั้งสองท่านเนี่ยครับ ถ้าเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เตรียมตัวในเรื่องของตนเอง กับไม่ได้เตรียมตัวมาเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์มันแตกต่างกันเยอะไหม คือคือผมพอจะทราบแหละว่าคนที่ไม่เตรียมตัวนี่ต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยครับผมผมอยากจะให้ทุกท่านได้ฟังกันว่า ไอ้การที่เราไม่ได้เตรียมตัวของตัวเองเนี่ยครับมันเหมือนกับว่าเราไม่อยากคิดของเราอะ แล้วเราโยนโยนไปให้คนอื่นเขาคิดแทนเราเนี่ยครับมันมัน สร้างสร้างปัญหาเยอะมากๆ ทีนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าเอ๊ะในขณะที่มันมีองค์กรหลายๆองค์กรนะครับอย่างพระก็พูดกันแม้แต่ผมเวลาบรรยาย ผมพูดเรื่องมรณานุสติบ่อยมากนะครับ สรุปแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะครับที่ช่วยคนตระหนักถึงความตายเนี่ย สุดท้ายแล้วในสถานการณ์จริงเนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันมากน้อยสักแค่ไหนครับ ท่านไหนก็ได้ครับ
อ่ะผม อาวุโสก่อนแล้วกัน <laughs> คือผมเป็นหมอหมออายุรกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เจอคนไข้เนี่ยตั้งแต่เริ่มที่เขายังเริ่มป่วย นะคือต้องบอกว่า ผมว่าทางการแพทย์ของเราเนี่ย มันยัง มันยังไม่สมบูรณ์แบบ คำว่าไม่สมบูรณ์แบบว่าอะไรเราเรารักษาคนป่วย คนที่ยังไม่ป่วยไม่มาหาหมอใช่ไหมครับ มีใครในห้องนี้ยังไม่ป่วยไปหาหมอบ้าง <laughs> เพราะนั้นป่วยทีถึงจะมา
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเจอคนไข้อยู่สองแบบ แบบนึงคือป่วยที่ตัวเองไม่คิดว่าจะตายแน่ๆบอกได้เลยครับคนพวกนี้ไม่มีใครเตรียมตัวเลยครับ
อืม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาป่วยในโรคนี้เขาไม่ตาย
อืม
เขาถึงมาหาหมอไม่มีใครเตรียมตัว
อืม
อีกประเภทหนึ่งก็คือรู้ละ ว่าตัวเองเป็นโรคที่รักษาไม่หาย รักษาไม่หายเช่นรู้ว่าเป็นมะเร็ง สมัยก่อนสมัยผมนี่เอดส์เพิ่งมาจำจำได้เลย
เอช ไอวีอืม
น้องนี่น้องนี่ไปละของผมว่าจำได้เลยเอดส์มาตายเป็นใบไม้ร่วงเลยอะ และเอดส์นี่มันดีมากนะเพราะว่าอะไร มันเป็นในคนอายุน้อย
อืม
ก็ตายเร็ว
อืม เห็นกันชัดๆเลย เห็นกันชัดๆเลย
สมัยผมนะที่
ดีใช่ไหมครับเนี่ย
อ่ะดีครับดีไม่ใช่โทษทีคือดีนะ เราจะได้เห็นคนไข้ไง
<laughs> อ่า
ว่าเอ๊ะเขาเขาเตรียมไหมเขาเตรียมที่จะตายไหม บอกได้เลยนะ ไม่มีใครคิดว่าตัวเองจะตาย ขนาดเอดมาแล้วนะ
อืม
ทุกคนรู้ว่าเป็นเอดต้องตายนะ ผมยังไม่เคยเห็นคนไข้ผมคนไหนที่เขาจะเตรียมตัวตายสักคน
ขนาดเป็นโรคที่ทั้งสังคมรู้แล้วว่าไม่มีทางรักษา
ไม่ทางรักษาเขาก็ยังแบบว่าหมอมีทางรอดไหมหมอมียาดีๆไหมหมอทำให้หนูรอดได้ไหม
อืม อืม
นะฮะเพราะนั้นถ้าถามว่าในประสบการณ์ผมแล้วกันผมว่าผมแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเห็นคนไข้คนไหนเตรียมตัวที่จะตาย เพราะเขามาหาหมอเขาเพราะเขาอยากรอด
อืม
เขาไม่มีใครคิดว่าเออมาหาหมอเขาจะตายเขาจะไม่มานะผมว่าเขาไปหาพระมากกว่า <laughs> ไม่รู้พอดีพอดีรุ่นหลังเนี่ยผมว่าของผมเป็นหมอเมดเพราะฉะนั้นผมจะเจอคนไข้ป่วยมาหาหมอ
อืม ครับ
แต่ผมไม่ได้ดูแลคนไข้ใกล้เสียชีวิตอย่างน้องนะ
อ่า
คือตอนนี้ที่จุฬาต้องเข้าใจนะครับว่ามันมีศูนย์ที่จะดูแลเขาเรียก palliative care center ซึ่งจะดูแลผู้ป่วยที่รู้อยู่แล้วว่าไม่รอด เพราะนั้นน้องอาจจะเจอเคสที่เฮ้ยเขาเตรียมตัว ที่จะตายหรือเปล่าอันนี้จะให้น้องตอบ
ดูสิครับมีสัดส่วนเท่าไหร่เชิญคุณหมอครับ
ก็ คิดว่าถ้าเดาก็คงเดาถูกค่ะว่า เปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยถึงแม้ว่าจะเป็นระยะท้ายของชีวิตแล้วเนี่ยคนที่เขาเตรียมตัวเลยจริงๆอะน้อยมากๆหมอให้เปอร์เซ็นต์ถ้า
เจอไหมเคยเจอเคสไหมที่เขาเตรียม
เคยเจอบ้างค่ะ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์ของอ่ะอย่างเช่นคนไข้มะเร็งระยะสุดท้ายที่เขาทราบอยู่แล้วเนี่ยคนที่เตรียมพร้อมจริงๆหมอคิดว่าอาจจะไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ใจสงบได้ปล่อยวางได้ทุกอย่าง ค่ะ แต่ทีมหมอเนี่ยก็จะแบบมีโอกาสได้ช่วยเหลือให้ผู้ป่วยรู้สึกสุขสบายแล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจมากขึ้นในช่วงท้ายบางครั้งก็สามารถช่วยให้เขาผ่านพ้นช่วงนี้ได้ในที่สุดแต่บางครั้งก็ ไม่ได้เขาก็ จากไปอย่างทุกข์ทรมานก็มีเหมือนกันแบบยังปล่อยวางบางอย่างไม่ได้ก็มี
อืม
ฉะนั้นพูดเลยว่า เปอร์เซ็นต์ที่คนเตรียมตัวเตรียมใจว่าจะเสียชีวิตเนี่ยน้อยมาก ซึ่งก็บางทีมันก็บอกยากนะคะในบางโรคว่า การดำเนินโรคของคนไข้แต่ละคนจะเป็นยังไง โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ที่หมอพูดไปก็คือผู้ป่วยสูงอายุที่เขามีโรคประจำตัวเยอะๆเนี่ยค่ะ เขามักจะว่าอาการเขาจะแย่ลงแล้วเขาก็จะดีขึ้นอีกพอเขามาหาหมอ แต่ว่าสุดท้ายเขาก็จะแย่ลงเรื่อยๆ แต่เขาไม่มีทางทราบเลยว่าการแย่ลงครั้งไหนเนี่ยมันจะเป็นครั้งสุดท้าย เพราะว่าทุกครั้งที่คนไข้มาหาหมอเขาก็จะดีขึ้น เขาก็จะหวังอย่างนั้นอยู่ตลอดตลอด ค่ะ เพราะฉะนั้นบางทีคนไข้บางคนก็บอกว่า โอ้ยอยู่มาขนาดนี้แล้วอายุเท่านี้แล้ว คุณหมอถ้าผมจะเป็นไรอ่ะก็เป็นไปเถอะ แต่สุดท้ายเนี่ย พอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ย มันก็ไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆ มันก็
เพราะยังไม่อยากตาย
ละยากในหลายๆด้านไม่ว่ามันอาจจะช่วยเหลืออะไรได้บางอย่างอยู่ หรือเขาเองไม่พร้อมจริงๆ
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติ โลแลนด์เนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนด์เนเจอร์โค้ดจากโลแลนด์
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงที่แล้ว เรื่องราวที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า เวลาที่ต้องตัดสินใจเนี่ยมันลำบากจริงๆ ทุกคนรักพ่อรักแม่รักลูกรักคนที่กำลังจะจากไป ก็พยายามจะยื้อกันสุดชีวิต คุณหมอเองก็ลำบากใจ และแน่นอนครับเราไม่รู้เลยว่าช่วงจังหวะไหนถึงจะเป็นช่วงสุดท้ายจริงๆ และเบรกนี้คุณพระสินจะมาแบ่งปันเรื่องราวพร้อมกับคุณหมออีกครับว่า เวลาที่เราจะต้องคำนึงถึงความตาย และเวลาเราเผชิญช่วงใกล้สุดท้ายชีวิตเนี่ยเราควรจะเรียนรู้และเตรียมตัวกันอย่างไรครับ ไปรับชมกันเลยครับ
คือผมเคยเจอบทสัมภาษณ์บทหนึ่งนะครับ เป็นบทสนทนา ของท่านเขมานันทะเนี่ย ท่านเขมานันทะก็เป็นคนที่ ปั้นรูปพระโพธิสัตว์เนี่ยครับที่เราที่เราเห็นเนี่ยอยู่ที่สวนโมกนะเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย แล้วก็ท่านเขมานันทะเนี่ยเป็นคนที่ พูดง่ายๆว่าเกิดมาเพื่อเพื่อการภาวนา แม้แต่ตัวเองวาดรูปเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ขายรูปนะ คนก็ก็ถามท่านท่านบอกว่าท่านไม่ได้วาดรูปเพื่อเพื่อขายกิน แต่การวาดรูปเนี่ยเป็นเครื่องมือในการปฏิบัติภาวนาของท่าน เป็นเครื่องมือในการทำสมาธิทำวิปัสสนาของท่าน ในช่วงระยะสุดท้ายของชีวิตเนี่ยคนก็ถามท่านนะครับ ถามท่านเขมานันทะว่าท่านมีความรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความตาย ท่านปฏิบัติธรรมมาขนาดนี้ยังกลัวความตายอยู่ไหม ตอนแรกผมคิดว่าท่านเขมานันทะน่าจะบอกว่าไม่กลัว
อืม
เชื่อไหมว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับ เวลาผมถามว่ากลัวตายไหมเนี่ย ประสบการณ์ของผมเนี่ยคนส่วนใหญ่ตอบว่าไม่กลัว จริงๆนะครับ คุณลองดูก็ได้ คุณลองไปถามดู แม้แต่บางทีคนถามเรา เราก็บอกว่าไม่กลัว
อืม
นะครับ เราบอกว่าถึงเวลาตายมันต้องตาย แต่เอาเข้าจริงมันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ท่านเขมานันทะเนี่ย ผมคิดว่าท่านเป็นคนที่ยอมรับความจริง แล้วก็มีสติสูงมาก ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ตอบว่ากลัวหรือไม่กลัว ท่านตอบว่าคุณรู้ไหมความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าขนลุก ผมอยู่ใกล้ชิดมันมาก นอกจากน่าขนลุกแล้วความตายยังให้ความสงบกับผม
อืม
คือมันสองอย่าง อย่างตัวผมเองเนี่ย ผมก็เกิดรู้สึกเช่นนั้นนะครับ บางครั้งเวลาคิดถึงความตายเวลาหยั่งหยั่งเข้าไปว่า เอ๊ะ โห วันหนึ่งเราต้องตาย วันหนึ่งเราต้องจากบุคคลนั้นเป็นที่รักนะครับ วันหนึ่งเราต้องไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ มันเกิดความใจหาย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราคิดถึงสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะรู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่มีอะไรหนักหนาเกินไป เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าวางใจในชีวิตเหมือนกัน คือหมายความว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง ถ้ามันไม่ดีมันก็เปลี่ยนไปสู่ที่ดีได้ ดีก็เปลี่ยนไปสู่ไม่ดีได้ ท่านเขมานันทะท่านก็บอกว่าความตายเนี่ยให้ทั้งสิ่งที่น่าขนลุกกับท่าน แล้วก็ให้ความสงบด้วย พระพุทธองค์ท่านบอกนะครับ ท่านเคยตรัสไว้ ท่านบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่กลัวมากที่สุดก็คือกลัวเรื่องความตายเนี่ย กลัวพลัดพรากจากสิ่งที่เราคุ้นเคย แล้วกลัวไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย ผมคิดว่าความตายเนี่ยมันเหมือนเราเป็นแซนด์วิชนะครับ อดีตเนี่ยคือมันก็บดทับเรา คือเรากลัวจะสูญเสียมันไป แม้ว่าชีวิตอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ก็ยังมีความผูกพันหลายสิ่งหลายอย่าง ขณะเดียวกันไม่รู้ว่าจะไปไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่เตรียมตัวสองอย่างนี้ครับ มันจะบดขยี้เรา แต่พระพุทธองค์ท่านได้ได้ตรัสอีกอย่างนึงนะครับ ท่านบอกว่าปกติแล้วเนี่ยในในปุถุชนเนี่ยนะครับ ที่มีชีวิตอยู่เป็นปกติเนี่ยนะครับ ก็มักจะกลัวความตาย แต่สำหรับผู้ที่มีการเตรียมตัวทำมรณานุสติเสมอๆ เจริญสติเสมอๆเนี่ย ความตายเนี่ยช่วยให้อินทรีย์ภาวนาแก่กล้าขึ้น ผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆ อินทรีย์ภาวนาก็คือสมรรถนะที่เราจะทำสมาธิได้ดี ที่จะเจริญสติได้ดี ที่จะมีจิตที่คิดเป็นกุศล มันแก่กล้ามากขึ้นสำหรับผู้ที่เตรียมตัวนะครับ เพราะฉะนั้นโมเมนต์เวลาที่เราจะตายเนี่ยมันเป็นทั้งของขวัญกับคำสาปอะเราจะเลือกอะไรก่อนก็ได้นะครับ เราจะเลือกอะไรนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราเตรียมตัวมาแบบไหน แต่ทีนี้ในในในการใช้ชีวิตของเราเนี่ยความตายมันไม่ได้เป็นแค่เตรียมจิตทางทางนามธรรมเท่านั้นนะครับ แต่ผมคิดว่ามันต้องหมายความว่าคุณต้องเตรียมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในรูปธรรมด้วย เช่น ทรัพย์สมบัติของคุณคุณจะยกให้ใคร หน้าที่นี้จะให้ใครทำต่อ แผนงานของคุณจะทำต่อไปแบบใดนะครับ รวมถึงการรักษาทางการแพทย์ด้วย แล้วคุณก็ต้องตอกย้ำกับบุคคลที่ใกล้ชิดให้หนักแน่นนะครับ ว่าอะไรบ้างที่คุณต้องการแค่ไหน เพราะถึงเวลาเนี่ยไม่ค่อยมีคนกล้าตัดสินใจให้เรานะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเป็นคนยากจนนี่อาจจะคิดง่ายหน่อย ถูกไหมครับ เพราะว่ากำลังทรัพย์ที่จะเสียมันมีอยู่แค่นั้น แต่ถ้าเป็นคนที่มีเงินบางทีมัน unlimit เหมือนที่คุณหมอท่านเล่าว่าแบบรักษาจนสภาพก่อนกับหลังเนี่ยนะครับ ก่อนกับหลังนี่ผมก็นึกไม่ออกนะว่าว่าการรักษาอะไรมันถึงทำให้ อันนี้ถามแบบคนไม่มีความรู้นะครับ เดี๋ยวโยนคำถามกลับไปหาคุณหมอ ฟังปุ๊บแล้วผมสงสัยว่ามันรักษาขนาดไหนคนคนหนึ่งถึง ถึงเราจำสภาพไม่ได้ ผมนึกไม่ออกจริงๆเดี๋ยวอยากจะให้คุณหมอเสริมนิดนึงครับ
ผมว่าทุกคนคงไปเคยไป ไอ ซี ยู ของโรงพยาบาล เคยไหมฮะ เออบางคนไม่เคย
อืม
ก็เคยอยู่แล้วนะ ไปเยี่ยมใช่ไหมฮะ
ครับ
เคยไปเยี่ยมอ่าคนเอาเอาเป็นว่าเราเห็นคนไข้ที่อยู่ใน ไอ ซี ยู กับเห็นเขาปกติเนี่ยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โอ้โหก็ คือสภาพ เรียกว่าสะบักสะบอมแล้วกัน
อ๋อ
สะบักสะบอมแล้วกัน
ครับ
นะฮะอันนี้ไม่รู้ว่ามีใครเคยเจอญาติที่เสียชีวิตที่บ้าน มีไหมในนี้มีใครมีไหม
มีไหมครับ อ่า
อ๋อเยอะนะ
อืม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 
อ๋อใช้ได้แต่ผมแต่ผมคิดว่าเวลาที่เห็นคนเสียใหม่ๆมันเหมือนคนนอนหลับไปอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ อืมอืม
สภาพก็เหมือนนอนหลับ
ครับ
ไม่ได้อาจจะตัวซีดตัวเย็นหน้าซีดๆปากอาจจะค้ำๆ
ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็อาจจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แต่ถ้ากับกระบวนการทางการแพทย์ในปัจจุบันที่ผ่านการช่วยชีวิตอ่ะมันมันมีกระบวนการหลายอย่างที่ทำให้สภาพของคนไข้ไม่ค่อยเหมือนเดิมแล้วครับนะ
อืม
คือถ้าถามผมว่าจะให้บรรยายมามันคงบรรยายไม่ได้เดี๋ยวมันจะน่ากลัว <laughs> แล้วคนก็แบบปฏิเสธการช่วยชีวิตผมไม่อยากจะผมไม่อยากผมผมอยากบอกว่าโรคบางโรคมันก็ยังต้องใช้นะครับอย่าโอ้โหเห็นการช่วยชีวิตทางการแพทย์นี่เป็นเรื่องน่ากลัวฉันไม่เอาอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้เขียนพินัยกรรมบอกฉันไป resuscitate หมดเลยไม่ได้นะครับ
ไม่เอาหมดเลย
ไม่ได้นะฮะผมว่าเราต้องแบ่งโรคที่มันยังรักษาได้ต้องเต็มที่เพราะเราอาจจะรอดกลับมาเป็นคนปกติเลย
<laughs> อ่า ครับ
นะฮะซึ่งมันต้องมันต้องทำทุกอย่างครับเพื่อให้คุณรอดชีวิตนะฮะซึ่งเหมือนจะมันอาจจะอย่างนั้นแต่ในในในกรณีที่มันผ่านการช่วยชีวิตแล้วคนไข้เสียโหใครใครผมว่าคงไม่ค่อยมีคนเห็นถ้าไม่ใช่หมอนะ
อืม อืม
ถ้าถ้าเป็นหมอคง
มีท่านเคยเห็นครับอยากจะแบ่งปันหน่อยเนาะเชิญครับ
มันมันก็ยังไม่เข้าใจ คือคุณยายอะค่ะ เป็นลมที่บ้าน
ครับ
แล้วเราก็ นำรีบนำท่านไปโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ เขาก็เข้าห้องไป
ปั๊ม
ซี พี อาร์ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่เป็นเป็นติดตาจนถึงทุกวันนี้ว่าเขาทำแรงมากเลยอะเรารับไม่ได้อะ
ผมถึงไม่อยากบอก
ทำไม เนี่ยมันพอคุณหมอพูดมาทำให้ให้คิดถึงว่า ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
คือคือเราเป็นหลานซึ่ง
มันต้องทำขนาดนั้น
โอ้โหแบบเราบอกแม่บอกไม่เอาแม่ก็เลยสั่งว่าแบบนั้นแม่
รับไม่ได้
ฉันไม่เอานะ
ไม่เอาไม่เอา
นั่นแหละ
คือ ซี พี อาร์ เนี่ยกระดูกหัก
น่ากลัวมาก
เป็นเรื่องปกติเลยครับ
ก็ อันนี้เป็น point หนึ่งนะครับผมว่าหลายๆหลายๆคนก็ต้องทำใจกว้างนะฮะเพราะว่าอันนี้คือกระบวนการช่วยชีวิตของแพทย์แผนปัจจุบัน
อืม ครับ
มันยังไม่เหมือนในหนัง Star Trek นะเข้าไปจี้ปุ๊บตื่นขึ้นมาเลยไม่ใช่ฮะมันต้องมีผ่านกระบวนการปั๊มกระบวนการช็อตไฟใช่ไหม
อืม
กระบวนการสอดท่อใช่ไหมเห็นไหมเห็นหมอสอดท่อเข้าไปใน
อ่า
โอ้โหยัดเข้าไปได้ยังไงทำนู่นแทงเข็มแทงโอ้
สายสอดด้วย
ก็คืออันนี้เป็นกระบวนการแพทย์นะครับถ้าใครไม่ไม่เคยเห็นอย่างคุณประสิทธิ์ไม่เห็นคุณบอกจินตนาการไม่ถูกลองถามคนที่เคยเห็น
แล้วเขาก็ไม่ฟื้นนะคะทำ
แล้วก็แล้วก็จากไปอยู่ดีก็อย่างนี้เนาะอืมอืม
อ่าคือคือในกรณีที่คุณหมอเขาไม่ทราบประวัตินะครับ เขาไม่รู้คนนี้จะต้อง อาจจะเป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาได้จริงไหมครับเขาก็ต้องช่วยเต็มที่
เต็มที่
เขาปล่อยไม่ได้ครับอันนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์
ครับ
แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เอ่อเรารู้แล้วว่าคนไข้คนนี้ยังไงก็ไม่รอด อย่างนั้นอ่ะ อันนี้ถึงจะมากระบวนการคุยกันวันนี้ใช่ไหมเรื่องว่า
อืม
คุณหมอจะมีหน้าที่ยังไง
ใช่
ที่จะทำให้เขาไม่เป็นอย่างนั้น ถูกต้องไหมครับอ่าอันนี้มันถึงต้องผ่านการวางแผนไงที่ผมบอกไงใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่มีการวางแผนน่ะทุกคนเวลาเจอเหตุฉุกเฉินเนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย โดนอย่างเงี้ยทุกคน
ครับ
นะแล้วกว่าจะเสียชีวิตไปดูแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบมีเงินเยอะ เยินกว่าคนไม่มีเงิน อันนี้พูดตรงๆอยู่นาน
ใส่ทุกเครื่องมือ
ใส่ทุกอย่าง
อืม
เพื่อให้มีชีวิตรอดนะผมว่าอันเนี้ยสำคัญครับ
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
รหัสลับจากธรรมชาติโลแลนเนเจอร์โค้ดสกัดจากธรรมชาติข้าวหอมนิล น้ำผึ้งป่า และข้าวโพด อ่อนโยนไม่ระคายเคือง ให้สีผมดูเป็นธรรมชาติ ติดทนนาน และไม่ทำให้ผมแห้งเสีย ปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วยธรรมชาติ แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดจากโลแลน
มาเป็นคนตัวเบา ชีวิตคุณจะสบาย
ช่วงตำราตัวเบา
ช่วงตำราตัวเบาวันนี้ผมจะมาเปิดตำราเพื่อสรุปสิ่งที่เราได้ฟังซีรีส์เรื่องราวของการตายก่อนตายออกแบบความตายด้วยตัวเราเองในครั้งที่สองนี้เป็นยังไงบ้างครับผู้คนส่วนใหญ่ ประมาทไหมครับ คุณหมอบอกว่า ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางคนอีกหมออีกท่านนึงบอกว่าแทบจะไม่มีใครเลยที่เตรียมตัว และการเตรียมตัวก่อนตายมันมีหลายเรื่องมากนะครับที่จะเข้ามาในช่วงชีวิตตรงนั้น เตรียมตัวแรกก็คือเราต้องเตรียมตัวเราเพื่อให้ญาติที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ต้องลำบากใจเวลาต้องตัดสินใจ เตรียมตัวเรื่องของเรื่องราวทรัพย์สมบัติเรื่องราวของสิ่งที่ติดตัวเราอีกมากมาย และ ผมชอบมากเลยครับที่คุณพระสินมาบอกเราว่าท่านคุยกับท่านเขมานันทะ แล้วพูดถึงความตายท่านบอกความตายเนี่ยมันมีสองมุม มันมีมุมของความ น่ากลัวสยอง ขนลุกเลยแล้วก็มีมุมของความสงบเย็นที่น่าทึ่ง ทุกอย่างในโลกเป็นแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม ทุกอย่างในโลกมีสองด้านเสมอ และสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก็คือวางทั้งสองด้าน นั่นคือหัวใจสำคัญเลยนะครับกุศลธรรมาอกุศลธรรมาบทสวดที่เราได้ยินกันเสมอเวลาไปงานศพ นั่นคืออภิธรรมธรรมมันยิ่งใหญ่ธรรมที่พระพุทธเจ้าบอกเราทุกคนไว้แล้วเตือนเราทุกคนไว้แล้วว่าอย่าประมาทให้เราตระหนักไว้เสมอว่ามีเกิดต้องมีตาย มีสุขต้องมีทุกข์ มียศต้องมีเสื่อมยศมีลาภต้องมีเสื่อมลาภมีสรรเสริญต้องมีนินทาทุกอย่างในโลกล้วนเป็นคู่หมดถ้าเราเรียนรู้เรื่องคู่นี้ได้อย่างถ่องแท้เราก็จะหลุดพ้นและวางใจกับความเป็นจริงตามธรรมชาติได้อย่างถูกต้องแท้จริงครับ เรื่องความตายมีความละเอียดอ่อนอีกหลายเรื่อง วันนั้นยังมีบทสรุปอีกมากมายเลยครับและสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมจะได้มาฟังต่อว่าการเตรียมตัวตายการออกแบบความตายเพื่อให้เราตายก่อนตายการตายก่อนตายนี่คือสิ่งที่ท่านพุทธทาสก็กล่าวเลยนะครับว่าเป็นปริญญาที่สวนโมกจะมอบให้นะครับถ้าไปเรียนที่สวนโมกเนี่ยปริญญาที่ท่านพุทธทาสเตรียมไว้คือปริญญาตายก่อนตายนั่นก็คือ หลุดพ้นจากความตายหลุดพ้นจากโลกกันไปเลยครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณประสิทธิ์อินทวงศ์และก็คุณหมอไพรัตน์และคุณหมอนพนนท์ครับที่มาทำให้เรื่องราวของกิจกรรมตายก่อนตายออกแบบความตายด้วยตัวของคุณเองเนี่ยสมบูรณ์ในวันนั้นและแน่นอนครับคนสำคัญที่สุดคือสองร้อยกว่าชีวิตที่มาร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันครับ รายการคนตัวเบาขอขอบคุณอย่างยิ่งด้วยกับ Lowland Nature Code ครับแชมพูปิดผมขาวที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยปิดผมขาวเปิดผมสวยด้วย Lowland Nature Code นะครับ และแน่นอนครับสิ่งดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าวัดชลประทานเนี่ยไม่ร่วมเอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราครับ เพราะฉะนั้นวัดชลประทานเป็นแหล่งหนึ่งเลยนะครับ ที่อย่าลืมมาใช้เวลาในการพัฒนาจิตใจพัฒนาชีวิตไปด้วยกันครับ เหมือนที่รายการคนตัวเบาก็จะมุ่งมั่นตั้งใจครับ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจความจริง เพื่อมีชีวิตที่เบาสบายไปด้วยกันครับ และพบกับผมอำนาจทัศนียกุลและรายการคนตัวเบาได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
รายการคนตัวเบาขอขอบคุณ Lowland Nature Code
ปาดาดาปา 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 ปาดาดาดา ปาดาดาปา ปาดาดาปา คนตัวเบา คนตัวเบา คนเข้าใจความจริง